ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 สอบไปเมื่อมีนา 67 นะครับ ก็เป็นเรื่องสมการ Expo แล้วก็มีตัว square root อยู่ด้วยนะ เวลาเจอสมการที่เป็น square root อย่างเงี้ยเราก็จะใช้วิธียกกำลังสองนะครับก็จัดการยกไปเลยเนี่ยยกกำลังสองทั้งสองข้าง แต่ที่ต้องระวังนะ square root ค่าของมันก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะจะเท่ากับทางขวาเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ด้วย เนี่ยใส่ข้อควรระวังไปก่อนนะ เนี่ยพอได้คำตอบแล้วอย่าลืมต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ยกกำลังสองไปเลย ตรงนี้ square root หายก็เหลือเฉพาะข้างในขอกระจายไปเลยนะ ไปคูณก็เป็น3คูณ2กำลัง x ตัวนี้ไปคูณได้ลบ6ไปเจอบวก1ได้ลบ5อีกฝั่งหนึ่งกำลังสองนะหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ตรงนี้ถ้ามองดีๆมันคือสมการกำลังสองนะ ใครมองไม่ออกก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้เนี่ยเปลี่ยน2กำลัง x เป็น a ก็ได้เนี่ย2กำลัง x เป็น a 2กำลัง x เป็น a ถ้าเปลี่ยนก็กลายเป็น 3a ลบ5 1ลบ 2a บวก a กำลังสองเนี่ยก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ จัดรูป 3a ย้ายไปลบ5ลบอยู่ไปบวก จากการแยก2เล็บ คูณกันได้บวกบวกกันได้ลบก็ต้องเป็นลบทั้งคู่ คูณกันได้6บวกกันได้5ก็2กับ3จับเท่ากับ0เท่ากับ0 a ได้2 a ได้3แต่ a เราคือ2กำลัง x ก็เปลี่ยนกลับนะครับ ตรงนี้ได้2ได้3ก็ได้2คำตอบเนี่ยตอบ2คำตอบ นะอย่างนี้ผิดนะครับเนี่ยบอกแล้วต้องระวังในข้อนี้เจตนาลวงเลยนะ ตรงนี้นะ2กำลัง x เอาไปแทนเนี่ยแทนด้วย2ก่อนเนี่ย1ลบ2มากกว่าเท่ากับ0ไหมไม่ใช่ แทนด้วย3ครับ1ลบ3มากกว่าเท่ากับ0ไหม ไม่ ผลสรุปข้อนี้ที่เราได้มาทั้ง2ตัวนะครับใช้ไม่ได้เลยนะแสดงว่าคำตอบมีทั้งหมด0ตัวนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามหัวใจบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ